ในที่สุดครับเราก็เดินทางครับมาถึงสไตล์ตัวสุดท้ายแล้วนะผมที่คาดว่ามาในอัปเดตครั้งนี้หนูคงคงคงไม่มีนอกเหนือจากนี้อีกนะ <laughs> เพราะว่าเท่าที่ผมเช็คดูเนี่ยเออก็คิดว่าเป็นชื่อเดิมๆนะครับหมดแล้วอ่าหนมสไตล์ตัวนี้นะครับผมต้องเรียกได้ว่านะครับผมเป็นทีมผู้สร้างหรือรุ่นบุกเบิกนะครับผมแน่นอนครับว่าคอนโลเนี่ยเป็นในส่วนของ owner นะครับผมหรือผู้ที่ทำ map นะครับตัวนี้เป็นเจ้าของอย่างทางการ Tatlis นะครับผมก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเพื่อนนะครับที่เคียงบ่าเคียงไหล่หนุ่มคอนโลเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงทำเกมใหม่ๆเลย Tatlis เอ้ต้องอ่านว่า Tatlis ดิ Tatlis นะครับผมเออสไตล์ตัวนี้เนี่ยผมเป็น limited นะครับเช่นเดียวกับคอนโลนะครับผมและนะครับมีชื่อ tier ของมันเองเนี่ยว่า current นะครับ current ที่แปลว่าแบบทั่วไปเหรอโดยทั่วไปหรือแบบว่าปัจจุบันนะครับถ้าถ้าผมเข้าใจความหมายไม่ผิดนะครับหรือจำไม่ผิดนะ เออมันทั่วไปยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ไอ้ทั่วไปของเราไม่เท่ากันเหรอทำไมทั่วไปของนายมันมัน ศูนย์จุดสองห้า เลยนะเว้ยทั่วไปของเรามันคือ หกสิบนะเนี่ยอันนี้คือทั่วไปของเราอันนี้คือทั่วไปของนายอ่าซึ่งตอนนี้ยังไม่มีสไตล์นะครับ Tatlis ก็ต้องใช้เวลานะครับในการสุ่มสักครู่หนึ่งนะครับอืมต้องใช้เวลาสุ่มเจ้าสไตล์ Tatlis สักครู่หนึ่งนะเนี่ยผมชอบเกมเนี้ยตรงที่ว่าช่องสุ่มกับช่อง skip อ่ะมันช่องเดียวกันเว้ยเนี่ยเราต้องเราแค่แบบเนี่ย macro อย่างนี้ได้เลยเว้ยสุ่มอย่างเงี้ยอืมบันเทิงเลยว่าอ้าวไม่นานนี่หว่า อ่ะอันนี้เรา ข้ามเอา ทีเดียวได้เลยเหรอ เอ้ยเหมือนเหมือนล็อกมง <laughs> ล็อกมงอ่ะเราไปดูดูดูรายละเอียดดีกว่านะครับคร่าวๆจะเป็นยังไงลงหนามแบบสำหรับสไตล์ตัวนี้นะผมคร่าวๆก็จะประกอบไปด้วยตามนี้เลยนะครับ skill C V นะครับ Snap แล้วก็ Color Strike นะครับอ่ะ skill C ก่อนนะครับว่าทำอะไรได้ดูเหมือนว่าจะสร้างพื้นที่นะครับทำให้เขาแบบ stun ใช้คำว่า stun เลยนะไม่ได้ slow นะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับสมมติว่าอย่างนี้ skill C นะปึ๊บ อ่ะแล้วผมก็ใช้ตัวรองนะครับ ไหนวะ มันมันสับสนตรงที่กูต้องกดสองจอนี่แหละเอาใหม่นะ อ่ะอันนี้ต้องพยายามเดิน อ้าวก็ยังเดินได้อยู่นี่หว่า อ๋อไอ้คำว่า stun เนี่ยน่าจะแบบแค่ล้มนะครับเนี่ย พอขึ้นจากล้มอ่ะ พอขึ้นจากล้มแล้วก็แย่งได้อะไรได้ตามปกตินะครับ แค่นั้นเลยนะครับแต่ถือว่าล้มอ่ะล้มก็มีความหมายนะ นะครับ ปึ๊บ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าวงมันกว้างขนาดไหนเว้ยนะครับเดี๋ยวลองดู ระยะโอ้ ทำไมทำไมการเอ่อทำคลิปคนเดียวมันยากจังเลยวะอ่าสมมติอยู่ระยะนี้ ยังไม่ได้ มันไม่ได้มีเส้นแบบบูล็อกให้ดูอ่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้เหรอโอ้นี่ใกล้แล้วนะอันนี้ใกล้แล้วนะ อ่ากว่าจะล้มนะครับ ประมาณนี้เลยนะ เอ๊ะเขาก็จะเกิดการ stun นะครับเรียกว่าการล้มนั่นแหละครับอืมประมาณนี้ผม skill C เหมือนว่าจะมีแค่หนึ่งฟังก์ชันหรือหนึ่งหน้าที่การทำงานเนาะ skill V นะครับอ่ะ skill V นี่ดีหน่อยนะครับดูเหมือนว่าจะมีสองเวอร์ชันของกรณีที่เรามีบอลไม่มีบอลแต่แต่ชื่อไม่เปลี่ยนนะมันจะเป็นคง Color Strike นะครับเหมือนเดิมอ่าลองกรณีแรกก่อนนะครับอันนี้เหมือนจะเลี้ยงได้เลยปะปึ๊บ อ่าจะพุ่งผ่านอย่างนี้ อ้าวเราต้องชูต่อเองเหรอ ใช่ปะ โอเคต้องต้องชูต่อเองนะครับไม่ไม่ได้แบบมีการสานต่อให้นะ อืม อ่ะเดี๋ยวลองเพื่อความชัวร์อีกทีนึง กดไปอย่างนี้นะครับ ฟึบ ก็ไม่มีการทำคะแนนให้นะ ต้องต้องต่อเองนะครับจะต่อชูตต่อดัง ต้องทำเองนะครับอ๋อโอเคก็ถือว่ามาตรฐานนะครับก็ก็ไม่ได้ดู โอ พี นะครับเท่ากับคอนโลถ้าเกิดพูดกันตามตรงแล้วไม่ไม่ได้ดู โอ พี จ๋าขนาดนั้นนะครับต่อมาครับเราจะใช้ในกรณีที่เราไม่มีบาสหรือไม่มีบอลกันบ้างนะครับอ่ามันจะคล้ายๆแบบว่าการดึงคู่กันผู้กันผู้กันหรือคู่กันวะผู้กันนี่ต้องใช้คำว่าผู้กันนะครับออกมาแบบนี้นะครับ ฟึบฟึบอ่าคล้ายๆการปาดเพื่อนๆงงไหมถ้าถ้าไม่ชัวร์เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับอ๋อดูให้ดูอีกทีหนึ่ง ซึ่งอ่ามันจะเกิดการแย่งบอลได้นะครับก็ต่อเมื่อ ผู้กันของเราเนี่ยมันปาดโดนนะครับใช้คำว่าปาดโดนศัตรูนะเนี่ยมันมันลำนานอยู่เนี่ยเนี่ยลำปุ๊บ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 แล้วถ้าโดนอ่ะเห็นไหมถ้าลำไปโดนศัตรูนะครับก็จะเกิดการแย่งแบบนี้ได้นะ ครับอ่ะน่าจะหมดไปแล้วนะสำหรับ skill V นะครับผมอาจจะเบลอๆบ้างนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวก็ต้องไปทำ Blue Lock ต่ออีกอ่ะอ่าอันนี้อ่ะ อ่ะ Awaken นะครับ Awaken เลยครับท่านครับอ่า ต้องไม่มีอีกแล้วแต่ละสไตล์ชอบแบบไม่มีบาสกันเหลือเกิน เป็นยังไงอันนี้ โอ้อันนี้ดึงเขาเข้ามาอยู่ cutscene ด้วย นี่ไงนี่ไง เอ่ออวตารนะครับ อืมมึงกับมันกระจอกอืมอย่างนี้เลยเหรอวะ อย่างนี้เหรอ someone เป้าหมายสักคนหนึ่งไกลเกิน อันนี้ someone นะบอกว่าต้องการใครสักคนนะ อ๋อก็คือล้มแต่ผมไม่รู้ว่ามันสร้างความเสียหายแบบเป้าหมายเดี่ยว ใช่ไหมโอ้มันใช้ได้กี่ทีอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเติมก่อนเดี๋ยวเติมก่อนหมดแล้วหมดแล้วเติมก่อนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู skill C ใหม่นะครับดูเหมือนว่าจะต้องเลือกเป้าหมายนะครับแล้วก็จะทำให้เขาเนี่ย stun นะครับหรือล้มลงเลยนะครับ skill C อ่ะหนึ่งทีนะครับ สองที สามทีนะครับ ต่อหนึ่งการกดเนี่ยน่าจะหนึ่งเป้าหมายคิดว่านะครับสูงสุดสามเป้าหมายนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าไอ้พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยโดนด้วยหรือเปล่าสมมุติว่ามันยืนติดกันสองตัวเนี่ยอาจเพื่อนอาจจะโดนด้วยคิดว่านะครับคิดว่าคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ก็โกงอยู่นะแต่ปกติเล่นเกมบาสใครยืนใกล้กันวะ <laughs> มันก็ต้องยืนกระจายกำลังกันหรือเปล่าวะอ่ะ skill อ่า V น่าจะไม่เปลี่ยนนะครับนะคิดว่าเนี่ยต่อ combo เหมือนเดิมนะครับ shoot พุ่งมา shoot นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีลูกก็น่าจะใช้ผู้การปาดเดี๋ยวเติมอีกต้องเติมบ่อยต้องเติมตลอดเลย หมดเร็วเนี่ยปุ๊บอ่าเหมือนกันนะครับอ่ะสำหรับ skill B นะครับ You are mine คุณเป็นของฉันยังไงวะ โอ้ อันนี้คืออัญเชิญเหล่า dev ออกมาหมดเลยนะ ทั้งทั้งรองทั้งกรรมการทั้ง ฝ่าย <laughs> นู่นฝ่ายนี้มาหมดเลยนะมาเพื่อลุมไอ้นี่คนเดียวเหรอกูถามจริง เอามาเพื่อล้มมาเพื่อล้มต่อหน้าเราโอ้ เพื่อ นอกจากความเท่มันทำอะไรได้วะทำคะแนนเหรอหรือว่าต้องอยู่อย่างนี้ คือยังไงอ่ะ คือยังไงอ่ะ คือตอนเนี้ยผมงงว่าเนี่ย ตอนกด cutscene เนี่ยฝั่งเขาล้มกันห้าตัวแปลว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมีครบห้าตัวเขาจะล้มกันพร้อมหมดเลยเหรอ อ่ะแล้วมีเวลานานอยู่นะ นานอยู่นะไม่ใช่ขึ้นมาได้ทันทีนะ ผมคิดว่าอันนี้คือคิดนะคิดนะเขาน่าจะล้มมันแบบสมมุติว่ามีห้าก็ล้มกันห้าติดพื้นแบบเมื่อกี้ประมาณ สองสาม วิได้นะครับ หรือเปล่าเอาเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมเอาไปแค่จะหมดแล้ว อ้าเติมทันเดี๋ยวเราลองนับเวลาดูนะใช่ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็มีโอกาสที่จะทำคะแนนได้ แต่อย่างมากผมว่าก็คะแนนเดียวบอกว่าเอ้ยอย่างมากก็หนึ่ง สองคะแนนสามคะแนนนะครับอย่างมาก เนี่ยหนึ่ง สอง สาม ผมนับเร็วไปน่าจะประมาณสองวิสามวิ ประมาณนะครับสองวิสามวิแค่นั้นนะครับแต่มันหยุดคนทั้งสนาม คิดว่านะครับคิดว่า ดูเหมือนว่านะครับผมอ่า skill นะครับ Your Mind นะครับ skill นี้เนี่ยจะมีสองเวอร์ชันนะครับเวอร์ชันที่แบบว่าเราถือบาสแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามนะครับถือบาสอ่ะเดี๋ยวลองให้ฝ่ายตรงข้ามแย่งไปก่อนนะครับ ดูซิว่ามันจะมีสองเวอร์ชันอย่างที่วิกิมันพูดไหม อ่าใช่ อันนี้เหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกำลังจะทำคะแนนนะครับ และโดนสกัดโดยเราอย่างเงี้ยใช่ไหม เท่าที่ผมเข้าใจนะ โอ้อันนี้เรา warp มาเลยเหรอ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมไม่ได้ยืนติดเขานะสำหรับนะครับสไตล์ตัวนี้นะครับไม่ใช่สไตล์สำหรับ Zone ตัวนี้นะครับต้องอ่านแบบทำความเข้าใจร่วมกันนะผมอาจจะไม่เก่งภาษาอังกฤษเข้าใจว่าความเร็วเนี่ยเมื่อไม่มีบอลเนี่ยจะเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เขาเนี่ยจะมีโอกาสติดสตันนะครับเมื่อเขาแบบมาหักขาเราอย่างนี้เหรอแล้วเราก็จะไม่มีโอกาสขาหัก ใช่ไหมอ่าอะไรนะความเร็วนะครับเมื่อปราศจากบอลนะครับอะดูปกติก่อน วิ่งไปนะครับขาไปนะครับขาไป ขาไปนะครับขาไปนะครับอ่า ขาไปนะครับ อ่ะขากลับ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  เฮ้ย ชัดเจน เร็วแบบเร็วชัดเจน ผมว่าคอนโลต้องมาเล่นกับไซนี่ว่ะเอ้ยไม่ใช่คอนโลต้องเล่นกับ Zone นี้ว่ะจริง อ่าแล้วก็อะไรนะ เราจะไม่ขาหักใช่ไหมโอ้ยแต่คือคืออีกตัวหนึ่งอ่ะต้องกด dribble ไว้อีกตัวหนึ่งต้องกดแย่งซึ่งผมทำให้ดูไม่ได้นะครับ <laughs> ผมผมไม่ทำให้ดูไม่ได้จริงว่ะเออ ใช่อีกตัวหนึ่งต้องกด dribble อีกตัวหนึ่งต้องกดแย่งนะครับอาจจะทำให้ดูไม่ได้แต่ถ้าอย่างนี้อ่ะ ตัวนี้เนี่ยเข้าไปแย่งใช่ไหม อ่า dribble แย่ง stun ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาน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 อันนี้น่าจะติดน่าจะติดสถานะแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ถือว่านานนะ dribble แย่ง ติดปะ เอาติดให้กูหน่อยเถอะ กูจะโชว์ให้เพื่อนๆทางบ้านดูติดให้กูหน่อย ติดปะ ไม่ติด dribble แย่ง ติดไหมอ๋อติดติดติดอ๋อ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ